กานตลาดถทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่งนะครับเป็นเตาขนมครกรุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับรุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานี่คือว่าคงมีประกอบด้วยหูกฝาแล้วก็เบ้าขนมครกแล้วก็บังลมนะครับซึ่งรุ่นนี้ต้องหาเอามีโต๊ะวางก็ใช้ได้เลยนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วยฝานะครับแล้วก็เ <c oughs> บ้าขนมครกอันนี้เบ้าขนมครก ตาเอ็มนะครับสำหรับไวร่อนนะครับแคะก็ได้ร่อนก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็แผ่นกระจายความร้อนนะครับซึ่งจะทําให้แก๊สออกมาสม่ําเสมอนะครับแล้วก็เตาเราใช้เตาเกรดเเลยนะครับเป็นวาลโยกนะครับวาลโยกเราจะสังเกตได้นะครับเวลาเปิดเนี่ยครับก็ปิดก็เป็นลักษณะนี้เปิดก็ดึงเข้ามาหาตัวเราเราจะรู้เลยนะครับว่นตอนนี้เปิดหรือปิดเพื่อเพื่อ เพื่อความปลอดภัยในการใช้นะครับอันนี้เราเปิดทางแก๊สนะครับรุ่นนี้ก็จะมีหัวปรับสายด้วยนะครับเปิดถังแก๊สมาแล้วเราก็ลองไฟนะครับไฟเราจะขึ้นมาสวยนะครับไฟขึ้นมาสวยเลยนะครับเขียวสวยนะครับไฟของยี่ห้อนี้จะไฟก็จะขึ้นมาสม่าเสมอนะครับขึ้นมาสม่ําเสมอนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟนะครับอย่าปิดหมดนะครับต้องให้อยู่ให้อากาศเข้านะครับไฟจะออกลักษณะอย่างนี้สวยๆอย่างนี้นะครับนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะวางแผ่นกระจายความร้อนแนะนําให้ให้เปิดตรงกลางก่อนแล้วก็วางลงไปนะครับแล้วก็ค่อยวางเบ้านะครับอย่าวางแล้วก็จุดทีหลังนะครับแล้วค่อยเรามาดูไฟด้านล่างเอานะครับแล้วก็เปิดกันพร้อมกันเลยได้นะครับอันนี้สะดวกสบายนะครับแล้วก็ความร้อนทั่วถึงกันแล้วก็ ใช้เราใช้เตาเกตเอด้วยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรามีรุ่นสแตนเลสหนึ่งหัว2หัว3หัวและรุ่นนี้ครับรุ่นประหยัดนะครับหหัว2หัว3าหัว4หัวแล้วแต่คุณลูกค้าจะใช้นะครับส่วนเบ้านะครับจะเอาเป็นเบ้าตากไก่ก็ได้นะครับแล้วแต่แต่นี้เป็นเบ้าร่อนนะครับ บารอนนะครับก็แคกก็ได้ด้วยนะครับจะหนานะครับขอบพระคุณมากนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับนึกถึงเตาขนมครกนะครับนึกถึงร้านตลาดไทยแกนนะครับมีปัญหาโทรเข้ามาคุยได้เลยตลอดเวลานะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ